ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นงนุช เกตุ้ยนะคะ อาจารย์ประจำหลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่านค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันนะคะ ก็จะมาให้ความรู้นะคะ แล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องของ Introduction to Machine Learning นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้เครื่องจักรนะคะ จริงๆแล้ว ก็แปลตรงตัวนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทางด้านศาสตร์ทางด้าน AI นะคะ ในหัวข้อหลักๆที่เราจะมาพูดคุยในการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ จะแบ่งทั้งหมดเป็น 5 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักกับ Machine Learning ว่าคืออะไร อันที่ 2 เราจะมาเรียนรู้ว่า Machine Learning แตกต่างจาก Programming ทั่วไปอย่างไรบ้าง อันที่3นะคะ จะเป็นเรื่องของทำไมเราต้องมาเรียนรู้ Machine Learning ด้วยว่ามีความสำคัญอย่างไร และ4นะคะ ประเภทของ Machine Learning นะคะ ที่มีการนิยมใช้ในปัจจุบันนะคะ มีกี่ประเภท และสุดท้ายก็เรื่องของกระบวนการนะการที่เราจะเอา Machine Learning ไปใช้งาน เราจะต้องมีการวางแผนเตรียมการได้อย่างไรนะคะ เรามาเรียนรู้กัน part แรกกันเลยค่ะ ความรู้เบื้องต้นนะคะ ทางด้าน Machine Learning เขาบอกว่า Machine Learning อ่ะสิ่งที่เราต้องรู้เลยก็คือ 1 คอมพิวเตอร์ เราต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ เพื่อจะเป็นเครื่องจักรนะคะ ที่จะให้ ตัว โมเดลนะคะ สามารถที่จะให้ทำงานได้ 2 เราต้องมีเทคโนโลยีค่ะ นั่นก็คือองค์ความรู้ทางด้าน Machine Learning และ 3 คือเราต้องมี Data ค่ะ ถ้าเราไม่มี Data เราไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลตรงนั้นมาทำให้ตัว Machine เนี่ยเรียนรู้ได้ ดังนั้นความสำคัญของ Machine Learning ที่น่าสนใจก็คือว่าสามารถที่จะวิเคราะห์นะคะบนพื้นฐานข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ แล้วสามารถที่จะจำแนกนะคะรูปแบบหรือ pattern ที่ได้ตรงนี้มาทำการทำนายนะคะ ผลนะคะโดยที่เราไม่ต้องใช้ programming ในการที่จะเขียนคำสั่งไป control ได้เลยนะคะก็คือสามารถตัดสินใจได้ตัวของเครื่องจักรนั่นเอง ดังนั้นนะคะ Machine Learning เนี่ยจึงเป็นลักษณะของการตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะอย่างอัตโนมัตินะคะในงานนะคะที่ตนเองกำลังทำอยู่นะคะสามารถที่จะ นำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของด้านสุขภาพ ด้านการแพทย์นะคะด้านการเงินนะคะกลุ่มที่เป็นเรื่องของ Autonomous System คือระบบความเป็นอัตโนมัติต่างๆนะคะกลุ่มที่เป็นทางด้าน AI นะคะดังนั้น Machine Learning นะคะจึงเป็นเหมือนกับเครื่องมือนะคะเหมือนกับการเรียนรู้เครื่องจักรในรูปแบบหนึ่งที่สำหรับในการใช้พัฒนานะคะองค์ความรู้ให้มีความชาญฉลาด แล้วก็สามารถที่จะ improve นะคะหรือพัฒนาศักยภาพประสิทธิภาพนะคะรวมถึงการที่เราสามารถที่จะจัดการกับข้อมูลใหม่ๆ แล้วก็ทำนายผลจากข้อมูลใหม่ๆ แล้วถูกนำไปใช้เป็นนวัตกรรมในทางเทคโนโลยีและทางด้านธุรกิจค่ะ ดังนั้นนะคะอะไรคือความหมายของ Machine Learning ค่ะ Machine Learning อย่างที่บอกก็คือว่าก่อนหน้านี้นะคะเราเคยเรียนแล้วรู้ว่า AI ก็คือ empower machine and computer to execute tasks through algorithm and statistical method นะคะแล้วก็ resulting intelligence AI ก็คือศาสตร์หนึ่งนะคะที่ทำให้เครื่องจักรสามารถที่จะทำงานผ่านตัวอัลกอริทึมความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์สถิติ แล้วก็อาศัยหลักทางด้าน Engineer เข้ามาร่วมเพื่อให้คอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้อย่างชาญฉลาด ดังนั้น Machine Learning จึงเป็น Subfield นะคะหรือเป็น field หนึ่งที่อยู่ภายใต้ AI นะคะมุ่งเน้นเรื่องของการให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้นะคะโดยที่ไม่ต้องใช้นะคะโปรแกรมในการกำกับ เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์แบบหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะเรียนรู้นะคะจากประสบการณ์นะคะแล้วนำผลจากประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยนะคะซึ่งสามารถบอกได้ว่าเป็นคลาสอะไรเป็นรูปแบบไหน แล้วนำผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้นะคะมาทำการทดสอบประสิทธิภาพ ดูว่าแบบจำลองที่เราได้จากการเรียนรู้ตรงนี้ยอมรับได้หรือนำไปใช้ได้จริงหรือไม่ นั่นคือลักษณะของ Machine Learning ดังนั้น goal หรือเป้าหมายหลักของ Machine Learning ก็คือ การที่เราเข้าใจโครงสร้างของข้อมูลนะคะแล้วทำให้ข้อมูลเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาเป็นแบบจำลอง และให้มันเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้และเข้าใจและให้มนุษย์เนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ค่ะ ดังนั้นนะคะหัวใจสำคัญเหนือ keyword ที่สำคัญของ Machine Learning ก็คือ automating นะคะ automation คือความเป็นอัตโนมัติค่ะ อันที่ 2 ก็คือ getting computer to program themselves ก็คือมันสามารถที่จะคิดวิเคราะห์ตัดสินใจด้วยตัวของเครื่องจักรของตัวมันเอง อันที่ 3 writing software is the bottleneck คือในลักษณะของการเขียนซอฟต์แวร์ในลักษณะที่มีการเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นจาก Data Set มา ดังนั้นความมี Data Set หัวใจสำคัญอีกอันนึงของ Machine Learning ก็คือข้อมูลค่ะ